สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนกจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวตือฮวนนะคะร้านนี้เก่าแก่กว่า83ปีแล้วนะคะดูความคิวโอ้โหคิวเยอะมาก นะคะจุดเด่นของร้านนี้นะคะเขาจะเป็นหมูบะช่อนะคะมาแบบนี้เลยทุกคนละเอียดละเอียดแบบนี้เลยราดลงไปในตือฮวนเลยนะคะ น่ากินมากเพราะว่าเวลาเรากินน่ะมันจะเข้าไปในช้อนทุกคำเลยนะคะหมูละเอียดมากแล้วเขาก็จะราดกระเทียมเจียวนะคะน่ากินมากได้แล้วจ้านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ตือฮวนน่ากินไหมคะ
ให้กะดูให้กากหมูมาเป็นชามเบ้อเร่อแบบนี้เลยนะ
ที่นี่นะคะเอกลักษณ์เขาคือเขาจะให้ กากหมูแบบนี้เลยทุกคนจุกๆมาจานละถ้วยแบบนี้เลยนะตุ้มๆแบบนี้นะคะใครที่ชอบกากหมูนี่คือ
โต๊ะละชาม
ต้องมาร้านนี้อย่าพลาดเลยนะวิธีกินก็คือนี่ไงราดกระเทียมเจียวแบบนี้เข้าไปเลย
ใส่มาเลยโอ้
ปึ้งปั้งเข้ามางี้2-3ช้อนพูนๆแบบนี้มันช่างน่ากินซะเหลือเกินนะคะคือน้ำมันก็จะข้นหอมต่อด้วย หมูสะเต๊ะที่นี่คือพลาดไม่ได้เลยนะทุกคนอาจารย์เขาน่ากินมากนะคะสดกรอบแล้วก็เปรี้ยวหวานอร่อยอร่อยอร่อยตั้งเลี่ยงง้วนชลบุรีค่ะ